กว่าง13มิลนะครับหรือ4หุนหน้าของ M Top นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นตัวถูกนะครับ680วัตต์นะครับซึ่งปกติก็จะมีให้เลือก2รุ่นนะครับรุ่น680วัตต์ตัวนี้นะครับแล้วก็รุ่นตัวแพงขึ้นมาหน่อย810วัตต์นะครับแต่วันนี้เราจะมาดูรุ่นตัวถูกกันก่อนนะครับผมก็บอดี้เครื่องนะครับเป็นพลาสติก ABS ล้วนนะครับแข็งแรงมากนะครับอันนี้าทำตกแล้วไม่แตกนะครับบอดี้ค่อนข้างดีนนนนนนนะะะะคคคคครรรรรััััับบบออ้าาหหกกกกเื่่่งปมมมณิดไยนะครับ ไม่เกินสองกิโลนะครับถือสะดวกสบายนะครับืุนที่สูงยิงฟ้าได้นะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ปรับซ้ายขวาได้นะครับตรงนี้นะครับผมแล้วก็ันนี้ก็จะเป็นสวิตช์กดแล้วก็มีปรับรอบให้ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้แต่หลายรุ่นไม่ค่อยมีนะครับแต่ของเรามีให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวล็อกสวิตช์นะครับผมมีด้ามจับถือกระแทกได้นะครับสะดวกสบายนะวันนี้ข้างบนก็จะเป็นที่ปรับระบบกระแทกนะครับผมหัวเต็มสิบสามมิลนะครับส่วนสเปคเครื่องคร่าวๆนะครับอยู่ที่หกร้อยแปดสิบวัตต์สามพันรอบนะ เดี๋ยวมาเปิดกล่องสว่าน13มิล M top นะครับหรือ4หุนนะครับวันนี้เราจะมาเปิดรุ่นตัวถุงนะครับบ8 0วัตต์บนะครับผมกล่องนอกกล่องก็จะเขียนบ8 0วตต์เบียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะฮะนี่ครับเปิดมาก็จะเจอสว่านก่อนนะครับหนึ่งเครื่องนะครับก็มีดอกจิปาให้นะครับไว้ขันหัวนะครับแล้วก็มีด้ามจับให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับผมอนนี้ตัววัดระยะนะครับผมก็หมดแล้วนะครับมีเพียงเท่านี้นะครับก็สินค้าชิ้นนี้นะครับรับประกันให้หนึ่งปีเต็มนะครับฟรีค่าแรงช่างแล้วก็ค่าอะไหล่ให้ด้วยนะครับตลอดหนึ่งปีนี้นะครับลูกค้าที่ซื้อผมนะผมจะลงทะเบียนรับประกันให้นะครับลูกค้านําไปใช้ได้เลยนะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม i remember you and me and how careless we could yeah. be. all day and all night we'd stay up it felt so right we were so young we were so dumb we would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, yeah. never run off. We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you'd show me your heart Let down our guards, think with our hearts. Stare at the stars, we were never apart. Drinking too young, way too much.